اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์นะครับยามเช้าแบบนี้ทางททบ 5 ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีนะครับหลายท่านนะครับอาจจะกำลังละหมาดซุบฮีอยู่เดี๋ยวละหมาดเสร็จแล้วถ้ารายการเรายังไม่จบนะครับก็มาร่วมชมรายการหรือบางคนนะครับอาจจะรับชมรายการอยู่ ถ้าว่าหมดรายการแล้วอย่าลืมนะครับไปละหมาดซุบฮีก่อนที่จะหมดเวลานั่นเอง เราพบกันแน่นอนย่อมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันนะครับในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้เรายังอยู่กันที่มัสยิดดารุสซาอาดะห์คลอง 21 ซึ่งได้รับความช่วยเหลือและคำแนะนำจากครูสมยศ และอสม.ในพื้นที่ ซึ่งวันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนคุณประเสริฐมะตัง อายุ 55 ปี อาศัยอยู่กับภรรยาและลูกอีก 4 คนซึ่งยังเล็กอยู่ คุณประเสริฐเป็นผู้พิการขาลีบทั้งสองข้างตั้งแต่อายุ 4 ขวบเนื่องจากเป็นโปลิโอ วันนี้คุณหาสนาพุ่มพวงอายุ 42 ปีผู้เป็นภรรยาเป็นผู้มาร่วมกิจกรรมรับมอบของที่มัสยิด เดิมคุณประเสริฐอยู่ที่พนัสนิคมและเร่ร่อนมาอาศัยอยู่ในกระต๊อบในพื้นที่คลอง 21 ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้ กรรมการมัสยิดและผู้มีใจบุญ รวบรวมเงินกันสมทบทุนเพื่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยในปัจจุบันให้กับคุณประเสริฐได้อาศัยอยู่กับครอบครัว คุณประเสริฐมีอาชีพเก็บของเก่าขายซึ่งบ้านที่อาศัยอยู่ต้องใช้พื้นที่ในการเก็บของเก่าที่หามาได้ เก็บไว้เพื่อขายต่อจึงทำให้พื้นที่ของบ้านคับแคบตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ คุณฮัสนาเล่าให้เราฟังว่า ในขณะที่เก็บของเก่าก็ต้องพาลูกขึ้นรถพ่วงไปด้วยเพื่อเลี้ยงดูลูกบนรถพ่วงตั้งแต่ลูกคนแรกเพราะไม่มีคนคอยดูแลลูกของเธอ ชื่ออะไรนะครับ
ฮาสนะค่ะ
อาสนา
พุ่มพวงค่ะ
พุ่มพวงเป็นอะไรกับคุณประเสริฐครับ
เป็นภรรยาค่ะ
เป็นภรรยาวันนี้คุณประเสริฐไม่ได้มาหรือมา
มาอยู่นู่นค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะได้เจอนะครับคุณประเสริฐ มีลูกกี่คนครับ
4 คนค่ะชาย 2 หญิง2 ค่ะ
4 ชาย 2หญิง2ยังเรียนหนังสือกันอยู่ไหมครับ
เรียนคนโตอยู่ป.2 ค่ะแล้วก็คนที่2อยู่ป.1 ค่ะอีก 2 คนยังไม่ได้ไปค่ะ
และ ยังไม่ได้เข้าเรียนนะครับคุณทัศนะประกอบอาชีพอะไรครับทุกวันนี้
เก็บของเก่าค่ะ
เก็บของเก่าแล้วคุณประเสริฐ
ไปด้วยกันค่ะ
อ๋อไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันคุณประเสริฐเป็นยังไงครับตอนนี้
ค่ะ โปลิโอ2 ข้างค่ะขาลีบ
เป็นมานานหรือยังครับ
4 ขวบค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับผมฮะแล้วตอนนี้แล้วทำงานยังไงครับไปเก็บของเก่าด้วยกันแล้วไป
ก็เขาก็ขับรถดูแลลูกในบนรถค่ะพอเห็นของเก่าฉันก็ลงไปเก็บเขาก็
อ๋อ
ดูแลลูกบนรถ
โอ้อย่างนี้มาตลอดเลย
เลี้ยงลูกใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
4 คน แต่ ลูกคนแรกค่ะ
โอ้ครับก็นานแล้วนะ
ใช่ค่ะก็ตอนแรกรับซื้อของไอ้ซ่อมพัดลมด้วยมันไม่มีใครมาซ่อมก็เลยหาเก็บของเก่า
ครับ อ๋อครับผมครับแล้ว คุณประเสริฐกับคุณทัศนะนี่เป็นคนดั้งเดิมที่นี่ไหมครับ
ไม่ใช่ที่นี่ค่ะคนพนัสค่ะ
เป็นคนพนัสนิคมนะครับแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ยังไงครับ
ค่ะ ก็ตอนแรกเราเร่ร่อน มาอยู่กระต๊อบมาใส่กระต๊อบโต๊ะใหญ่ค่ะไปนาไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้อยู่ในไปนาลูกคนแรกอะค่ะ
เหรอครับ ครับ
พอดีมาเจอพวกดวะ เป็นดวะอยู่ที่เหล่าสนามาช่วยเหลือ
อืม ครับ ครับ
เขาก็เลยสงสารเขาก็มาช่วยรวบรวมกัน อยู่บ้านให้ที่นี่อะค่ะ
อ๋อครับผม รายได้ทุกวันนี้มาจากการเก็บของเก่าขาย และอีกส่วนหนึ่งจากการรับซ่อมพัดลมให้ชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ซึ่งพอมาเลี้ยงดูครอบครัวแต่ก็ไม่เพียงพอซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายให้กับลูกน้อยอีก4คนด้วย คุณทัศนะเองยังละหมาดได้เป็นปกติ ส่วนคุณประเสริฐนั้นต้องใช้วิธีการนั่งละหมาด เธอละหมาดขอดุอาให้มีผู้ช่วยเหลือครอบครัวของเธอ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และทุกวันนี้ยังเก็บของเก่าขายไหมครับ
เก็บค่ะ
ยังเก็บของเก่าขายเฉลี่ยแล้วรายได้ประมาณวันละเท่าไหร่ครับ
ก็อย่างน้อยก็บางท่านไม่ได้จริงๆก็100 กว่าบาท
100 กว่าบาทนะต้องดูแล
ไหนน้ำมันก็ต้องกินก็ต้องสู้อะค่ะ
ครับผมแต่บ้านตอนนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่ในที่ของ
วากับค่ะ
ที่วะกัฟของมัสยิดใช่ไหมครับ
สุเหร่า ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ทั้งคุณประเสริฐและคุณทัศนะเนี่ยแน่นอนละหมาดได้อยู่แล้วยืนละหมาดได้คุณประเสริฐก็
ใช่ค่ะ ละหมาดเหมือนกันค่ะ
ละหมาดได้ปกตินะครับ
ใช่ค่ะ ก็นั่ง
ครับละหมาดเป็นไงครับขอดุอาอะไรครับ
ก็ขอดุอาขอให้มีคนมาช่วยเหลือเราตอนนี้มันลำบากเรื่องบ้าน
อ๋อครับลำบากเรื่องบ้านนะครับ
ห้องน้ำพังอะไร ใช่มันปัญหาที่ว่าเราตอนเรามาปลูกอ่ะมันไม่มีเจ้าของเรามาตอนนี้เขามีเจ้าของเขาจะไล่เราอยู่เนี่ย
ครับ อ๋อ
ห้องน้ำพังอยู่
เหรอครับเอาละบ้านว่าเป็นที่วะกัฟไงครับ
ใช่ค่ะแล้วเขามาเสียค่าที่ให้ทีหลังเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเจ้าของใช่ค่ะ
เอาแล้ว ว่ายังไงใช่ไหมครับ อย่างนั้นอันนี้ก็ต้องคุยกับทางกรรมการมัสยิดนะหรืออิหม่ามนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับขอล้อตอบแทนความดีงามนะครับโอเคขอบคุณครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศล ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนสกาด พร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพให้กับคุณประเสริฐเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ 02 184 6810 081 812 9615 องค์กรทางสังคมทั่วไปที่ทำกิจกรรมที่ไม่ได้หวังผลกำไรแต่จะทำประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวมนั้นมีอยู่เป็นจำนวนมาก รวมถึงชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายในด้วยเช่นเดียวกันในช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมมาร่วมกิจกรรมของชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายใน ซึ่งได้จัดกิจกรรมโครงการสตรีไทยใส่ใจเรื่องอาชีพเพื่อมุ่งเน้นการให้ความรู้ในเรื่องของการทำอาหารหลายๆประเภทเพื่อการพัฒนาและต่อยอดในอนาคตและนอกจากนั้นยังมีการเสวนาในหัวข้อวัฒนธรรมอาหารมุสลิมสำรับอาหารให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความรู้และมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมอาหารมุสลิมซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากทุนสนับสนุนของทางชมรมแล้ว ยังได้รับการสนับสนุนจากมัสยิดซิรอยุนอิบาดะห์พระราม 9บริษัทสิทธินันท์จำกัดผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนซึ่งทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย เราจะไปฟังความคิดเห็นของประธานโครงการอาจารย์ศรีสุนาอาริยะและความรู้สึกของผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้กันครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะฉันอาจารย์ศรีสุนาริยะนะคะซึ่งเป็นประธานโครงการในการจัดพัฒนาอาชีพในวันนี้นะคะชื่อโครงการสตรีไทยใฝ่ใจเรื่องอาชีพนะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องโดยเฉพาะมุสลิมนะคะหลายๆมัสยิดที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะคะเพราะว่าอาหารที่เราสอนวันนี้เราสอนสามอย่างนะคะมีเจ้าร้อนี่เป็นขนมจากชุมชนมัสยิดยะหวานะคะเป็นอาหารดั้งเดิมของเขาซึ่งสืบทอดกันมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปลาเค็มโรยไข่ฝอยซึ่งว่ามันเหมือนดูเป็นง่ายแต่เวลาเรามาเรียนมาสอนเนี่ยมันเหมือนยากมันก็ยากนะคะเพราะว่าคนทำเนี่ยต้องใช้ความชำนาญนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์เฮนนี่ซึ่งเป็น สูตรดั้งเดิมนะคะจากที่เราได้จากคนที่เคยทำมาแล้วนะคะเขาก็ให้สูตรเรามาทั้ง3อย่างนี้เป็นอาหารที่เมื่อก่อนชุมชนมุสลิมเรานะเวลามีงานบุญหรืองานแต่งงานงานรวมญาติหรืออะไรนะเขาจะทำอาหารพวกนี้แต่ปัจจุบันนี้อาหารทั้ง3อย่างนี้รู้สึกมันจะไม่ค่อยมีใครทำเพราะว่ามันเป็นอาหารที่ใส่ในสำรับนะคะตอนนี้เราก็จะมีบุฟเฟ่กันแต่ถ้าเราเอา3อย่างนี้ไปประยุกต์ในปัจจุบันทำเป็นบุฟเฟ่มีการวางไว้ก็จะทำให้ดูอาหารนั้น มีดูดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการที่เราจะสืบสานวัฒนธรรมอาหารของพี่น้องมุสลิมเรานะคะเพราะวันนี้ได้รับความสนใจ จากพี่น้องมุสลิมทั่วไปนะคะที่เราเนี่ยได้รับสมัครวันนี้เรารับสมัครแค่30แต่ว่ามาก็เกินโควต้าและจะมากันอีกแต่เราสถานที่แล้วก็อุปกรณ์เรายังรองรับไม่เพียงพอก็อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้านะคะก็อยากจะให้พี่น้องนะคะมาร่วมกันเพราะหลายๆท่านเนี่ยสนใจแล้ววันนี้ดิฉันคิดว่า ของชมรมนะคะชรมนเราเนี่ยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยสนใจแล้วก็เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ทุกคนเนี่ยบอกว่าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะในการที่มาอบรมในครั้งนี้มีงานบุญบ่อยแต่อยากจะทำของพวกนี้แต่ไม่สามารถทำได้เพราะไม่รู้สูตรวันนี้เราก็มาให้เรียนรู้สูตรแล้วก็จะให้ ทุกคนเหล่านี้นะคะนำไปปฏิบัติเอาสูตรนี้ไปใช้ในชุมชนในชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคลค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะดิฉันสุนันทาแอดำนะคะจากสมุทรปราการนะคะอำเภอบางบ่อนะคะก็ได้มาร่วมกิจกรรมของชรมนนะคะโดยอาจารย์สมานนะคะงามขนงได้ ให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกันก็เป็นความประทับใจที่เรามีปลาเค็มทอด โรยไข่ฝอยนะคะก็น่าอร่อยมากนะคะแล้วก็เราก็ได้ร่วมกิจกรรมผัดหมุนเวียนกันทำนะคะก็ได้อันนี้ไปทานได้จริงแน่นอนนะคะแน่นอนนะคะและอีกหนึ่งรายการก็เป็นขนมจอร่อนะคะอร่อยแล้วก็ทำทานกินกับชาอร่อยมากนะคะกาแฟนะคะยามเช้านะคะรายการสุดท้ายก็เป็นอาจารย์นะคะเป็นอาจารย์ดองอร่อยมากนะคะเราไปทานกับข้าวหมกกับสเต็กอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นประโยชน์ในการร่วมกิจกรรมของเรามากแล้วได้พบปะกับพี่น้องร่วมกิจกรรมของเรานะคะได้มีโอกาสร่วมทั้ง3ฐานเลยเวียนแล้วไปทำกิจกรรมด้วยตัวเองด้วยค่ะได้ชิมอาหารด้วยค่ะอร่อยมากซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์สมานงามผนงและชมรมชรมนทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พวกเราคณะชุมชนผู้นำมุสลิม ได้จัดโครงการสตรีไทยใส่ใจอาชีพ ให้แก่มุสลิมะผู้มาเข้ารับการอบรม จำนวน 50 ท่าน ทุกท่าน มีรู้สึกประทับใจในการจัดการอบรมครั้งนี้มาก เพราะว่าอาหารแต่ละชนิด จะได้ไปประกอบวิชาชีพได้ประกอบอาหาร 3 อย่าง คือ อาหาร อาจาดเทศ ขนมจ้อล้อ ซึ่งเป็น ขนมของชุมชนมัสยิดยะหวา ทุกคนพอมาฝึกทำและทำเป็นมีความประทับใจกันมาก และที่ 3 คือ ปลาเค็ม โรยไข่ ฝึกการทำทุกคนได้เห็นและทำเป็นกันทุกคน ได้ฝึกการทำทุกๆกลุ่ม ซึ่งเป็นความดีของการจัดการอบรมครั้งนี้มาก คิดว่าควรจะจัดไปทุกๆปีนะคะ แต่ละคนมีความสุขและมีความประทับใจในการจัดทำครั้งนี้มาก ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของการอบรมการทำอาหารในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีมากๆค่ะที่ได้เข้ามาร่วมมีเป็นส่วนร่วมในการทำการอบรมในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่า วันนี้ก็มีอาหารหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์นะคะ หรือว่าไข่ฝอยนะคะห่อปลาเค็ม หรือว่าจะเป็นตัวขนมจ้อร่อนะคะ ซึ่งเป็นขนมแบบดั้งเดิมของชาวยะหวา เพราะว่าในการทำอาหารนะคะ ถึงแม้วันนี้เราอาจจะได้เรียนการทำแค่ 3 อย่างนะคะ แต่ว่าเทคนิคที่ได้จากการทำแต่ละอย่างนะคะ เราสามารถนำไปประยุกต์นำไปต่อยอด แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการปรับใช้กับเมนูอาหารต่างๆ ที่เราอาจจะเอ๊ะแบบเราลองเอาวิธีการจากอันนี้ไปลองทำอีกอย่างหนึ่งจะดีไหมนะอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการต่อยอดอะค่ะว่าอาหารหนึ่งแบบอาจจะมีวิธีการทำที่หลากหลาย แล้วก็ทำให้เป็นการยกระดับละกันค่ะ ยกระดับอาหารให้ดูมีความน่ากินยิ่งขึ้นไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่เราได้จากการอบรมในครั้งนี้ค่ะ
นอกจากโครงการในครั้งนี้แล้ว ทางชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายใน มีความมุ่งมั่นที่จะทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่อไปในอนาคต ช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 การเผยแพร่หลักการอิสลามนั้นเป็นหน้าที่ของใครครับ เป็นหน้าที่ของมุสลิมินอย่างเดียว หรือเป็นหน้าที่ของมุสลิมะด้วย เพราะเห็นว่ามีกลุ่มสตรีมุสลิมะทำงานเกี่ยวกับทางด้านสังคมกันมากมายเลยทีเดียว เรื่องนี้เราจะไปไขคำตอบกันนะครับ ในช่วงของวันละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ ผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ อิสลามเป็น ศาสนา จาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ พระองค์ได้ บัญญัติศาสนานี้ มาให้แก่มวลมนุษยชาติได้ปฏิบัติ ครับ ศาสนาอิสลามเป็น ศาสนาที่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กำหนดให้เป็นศาสนาของมวล มนุษยชาตินะครับไม่ใช่เป็นศาสนาหรือไม่ใช่เป็นระบอบของกลุ่มชนชาติหนึ่ง ชนชาติใดประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือเป็นศาสนาของการเผยแผ่นะครับ ไม่ใช่ศาสนาที่ มุ่ง ขัดเกลาเฉพาะกลุ่มชนโดยไม่ได้ เหลียวแลหรือไม่ได้มองดูกลุ่มชนอื่นหรือสังคมอื่นแต่เป็นศาสนาที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เป็นศาสนาของการเผยแผ่ที่ผู้ที่เป็นมุสลิมนั้นจำเป็นที่จะต้องนำเอาอิสลาม นะครับที่เขามีอยู่นั้นเผยแผ่ไปยัง คนรอบข้างไปยังสังคม นะครับให้ได้รับรู้นะครับดังนั้นเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นศาสนทูตคือเป็นรอซูลุลลอฮ์ที่เป็น ต้นแบบนะครับ ในการทำงานเพื่อเผยแผ่อิสลามนะครับและท่านก็ พยายามที่จะย้ำเตือนให้กับประชาชาติของท่านนั้นได้นำเอาอิสลามที่ท่านได้รับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เผยแผ่ ไปยังผู้อื่นนะครับไปยังมวลมนุษยชาติทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอัลกุรอานจึงพูดถึงสถานะของท่านนบีว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีนเราไม่ได้ส่งเจ้ามานอกจากเพื่อให้เจ้า เป็น ความเมตตาแก่โลกทั้งผองนะครับคำว่าโลกทั้งผองนั้นแสดงว่าอิสลามเป็นศาสนาของการเผยแผ่ในการที่จะนำเอาอิสลามนั้นไปสู่ผู้อื่นนะครับ ดังนั้นภารกิจหรือหน้าที่ของการทำงานเพื่ออิสลามภารกิจในการที่จะทำให้อิสลามนั้นเผยแผ่เป็นที่รับรู้กับสังคมเนี่ย เป็นภารกิจของทุกคน ไม่ใช่เป็นภารกิจเฉพาะกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดนะครับเราอาจจะเข้าใจผิดว่าภารกิจของการทำงานเพื่อศาสนาเนี่ยเป็นภารกิจของผู้นำศาสนานะครับของ องค์กรศาสนา ของกลุ่ม ผู้รู้กลุ่มนักบวชกลุ่มอะไรต่างๆแล้วก็คนอื่นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ใช่นะครับ อิสลามได้กำหนดให้การ ทำงานเพื่อศาสนานั้นเป็นภารกิจของทุกคนนะครับในอัลกุรอานใช้คำว่า กุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาสนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ประชาชาติมุสลิมนั้นเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเขาขึ้นมาได้อุบัติเขาขึ้นมาเพื่อ มวลมนุษยชาติทั้งหลาย นะครับ ตะมุรูนบิลมารูฟวะตันฮาวนาอานิลมุนกัรโดยที่ ประชาชาตินั้นจะต้องทำงานอย่างหนึ่ง ที่สำคัญก็คือการใช้กันให้ทำความดีและการกำชับให้ละเว้นในสิ่งที่ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยภารกิจของการทำงานเพื่อศาสนาจึงเป็นภารกิจไม่ได้จำกัดเฉพาะบุรุษ หรือไม่ได้จำกัดเฉพาะสตรี ทั้งบุรุษและสตรีทั้งมุสลิมและมุสลิมะทั้งผู้ศรัทธาชายและผู้ศรัทธาหญิงนั้นต่างมีภารกิจร่วมกันในการที่จะทำงานเพื่อศาสนา นะครับจึงอยู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าสร้างมนุษย์ ใน ลักษณะของการเป็นเพศชายและเพศหญิงนั้นมีความ เป็นเพศที่แตกต่างกันจะมีสรีระที่แตกต่างกันมีอารมณ์นิสัยบางอย่างนะครับในความเป็นเพศที่มีความแตกต่างกัน และมีภารกิจนะครับที่ถูกกำหนดหลักๆที่อาจจะแตกต่างกันแต่ว่า ในภารกิจ ที่เป็นการนำอิสลามเพื่อที่จะ เผยแผ่ไปสู่ผู้คนทั้งหลายเนี่ยเป็นภารกิจร่วมกันที่ไม่ว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายนั้นจะต้องมีเหมือนกันนะครับในอัลกุรอาน ในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่7เนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกวัลมุมินูนวัลมุมินาต บะดุฮุมเอาลียาอุบะดิน นะครับยะมุรูนบิลมารูฟวะยันเฮานานิลมุนกัรอัลลอฮ์บอกว่าผู้ศรัทธาทั้งเพศชายและผู้ศรัทธาที่เป็นเพศหญิงเนี่ยนะครับ ต่างฝ่ายต่างเป็น เพื่อนซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างเป็นมิตรซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างเป็นพวกเดียวกัน ถ้าเป็นภาษาง่ายๆนะครับ ก็คือในด้านไหนยะมุรูนบิลมารูฟวะยันเฮานานิลมุนกัรก็คือในภารกิจของการทำงานเพื่ออิสลามในภารกิจของการเผยแผ่อิสลามในภารกิจของการ กำชับกันในการให้มีความดีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ห้ามปรามกันหรือยับยั้งในสิ่งที่เป็นความไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ วะยุกีมูนัศศอลาตะวะยุตูนัซซะกาตและให้มีซึ่งการ ดำรงการละหมาดนะครับให้มีการละหมาดเกิดขึ้นวะยุตูนุซะกาตแล้วก็ให้มีซึ่งการบริจาคซะกาตในเรื่องของการบริจาคทรัพย์สินไปเพื่อเป็นปัจจัยยังชีพนะครับกับ ผู้ที่ มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับนะครับคนยากคนจนคนมีหนี้ นะครับ คนที่ขาดแคลนอะไรต่างๆนะครับวะยุติอูนัลลอฮุวะรอซูละฮูและพวกเขาก็มีความภักดีเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุลาอิกะซยัรฮะมะฮุมุลลอฮุอินนัลลอฮุอะซีซุนฮะกีมอัลลอฮฺบอกว่าคนเหล่านั้นแหละเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเมตตาเขาแล้วก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงเกียรติและเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ยิ่งอัลกุรอานโองการนี้สรุปแล้วต้องการที่จะบอกว่าภารกิจของการทำงานเพื่ออิสลามนะเพื่อการดะวะห์เพื่อการเผยแพร่นั้นเป็นภารกิจทั้งผู้ชายและผู้หญิงในปัจจุบันนี้เราก็จะพบว่าผู้หญิงมี มีบทบาทมากขึ้นนะครับในการที่จะทำงานเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้เป็นสังคมของอิสลามเนื่องจากว่าปัญหาของทุกวันนี้นะครับมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนปัญหาเหล่านี้เนี่ย ผู้ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยมีความสามารถหรือ รู้อะไรหลายๆอย่างดีกว่าเพศชายและเขาก็สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าผู้หญิงจะมีบทบาทแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการมัสยิดนะครับหรือ องค์กรที่เป็นเยาวชน คนหนุ่มสาวองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การกุศล ต่างๆเนี่ยในการที่จะสร้าง ความ เป็น มุสลิมที่ดีให้เกิดขึ้นในหมู่ผู้คนทั้งหลายนี่ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญของมุสลิมะนะครับที่จะเข้ามามีบทบาทในสังคมปัจจุบันนะครับก็ขอถือโอกาสนี้ได้รณรงค์ให้พี่น้องมุสลิมนะครับทั้งเพศชายและเพศหญิงนั้นได้ให้ความสำคัญกับงานในการเผยแผ่ศาสนาโดยร่วมกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับการทำงานสังคมถ้าหากว่าเราทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านได้รับตอบแทนนะครับคือความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์นั่นเอง นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ใครที่มีความช่วยเหลือเผื่อแผ่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสบายใจและได้ผลบุญเท่านั้น แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงเมตตากับเขาเหล่านั้นด้วยดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้เมตตาทั้งหลายนั้นพระองค์อัลลอฮ์จะทรงเมตตาพวกเขาเช่นนั้นพวกท่านจงเป็นผู้เมตตาแก่ผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้เถิด เพราะผู้ซึ่งอยู่ในชั้นฟ้าจะเมตตาพวกท่าน บันทึกโดยอบูดาวูด